ยินดีต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่ชุดวิชา 32733 การค้นคว้าอิสระค่ะ อาจารย์เนว่านี่น่าจะเป็นหมุดหมายที่สำคัญของนักศึกษาในการขยับ ก้าวเข้าไปใกล้กับการเป็นมหาบัณฑิตบริหารธุรกิจแล้วค่ะนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนี่ก็เป็นหมุดหมายที่ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน ต้องอาศัยแน่ของการ สนใจทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะในการผ่านการวิจัยแบบที่เรียกว่าค้นคว้าอิสระไปได้ค่ะ ดังนั้นถือเป็นโอกาสที่มาอธิบายให้นักศึกษาฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้นคว้าอิสระคืออะไร และมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง แล้วนักศึกษาจะเข้ามาศึกษาชุดวิชานี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ มาที่วัตถุประสงค์ของวิชานี้ก่อนค่ะ วิชานี้มีถึง 6 หน่วยกิตทีเดียวค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีทักษะในการนำแนวคิดทฤษฎี วิชาการต่างๆ ที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้ค่ะ เพื่อในการวิเคราะห์ การวิจัย แก้ปัญหาด้านการบริหารในหัวข้อที่เป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ตามที่นักศึกษาสนใจได้เลย ไม่ว่าใครจะสนใจด้านการจัดการทั่วไป การตลาดนะคะ การจัดการการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะคะ การเงิน การบัญชี การท่องเที่ยว การขนส่งทางอากาศก็เลือกตามที่เราสนใจค่ะ แล้วเอามาวิเคราะห์และวิจัยเพื่อใช้ในการตัดสินใจได้เลยค่ะ นี่คือที่มาของการศึกษาค้นคว้าอิสระค่ะ อิสระตามที่เราสนใจค่ะนะคะเพราะนักศึกษาการจัดการเราก็เรียนมาหลายศาสตร์ใช่ไหมคะ ลองเลือกศาสตร์ที่นักศึกษาสนใจได้เลยค่ะ ดังนั้นชุดวิชานี้นักศึกษาต้องมีการเสนอหัวข้อประเด็นปัญหานะคะ ต้องมีผ่านกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะมีการศึกษาทฤษฎีแนวคิดวิชาการต่างๆ เข้ามาประยุกต์ใช้ค่ะ ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องอาศัยแรงกายแรงใจและมันสมองของเรามากๆเลยค่ะกำหนดการนะคะนักศึกษาคะถ้าเกิดจะสำเร็จการศึกษานะคะ ต้องผ่านชุดวิชานี้นะคะ และมีกำหนดการตามที่อาจารย์ส่งให้นี้ละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะนักศึกษาต้องอัปเดตนะคะ ที่สำนักบัณฑิตตลอดเวลานะคะ เรามีโพสต์อยู่ในเว็บไซต์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ที่มาที่ไปให้แหล่งการค้นคว้าค่ะนะแต่ให้ดูคร่าวๆนะคะ ว่าประกาศของสำนักบัณฑิตจะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้านักศึกษานะคะ ลงทะเบียนในภาคต้น นักศึกษาก็ต้องส่งวพ IS วันสุดท้ายคือ 31 มีนาค่ะ ถ้าลงทะเบียนภาคปลายนะคะ ก็ส่ง IS วันสุดท้ายนะคะนะ30 กันยาค่ะ ดังนั้นต้องสอบปกป้องก่อนหน้านั้นเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ 31 สิงหาค่ะนะดูตารางไว้นะคะแล้วเรามีภาคพิเศษให้ด้วยสำหรับนักศึกษาที่สมมติลงทะเบียนภาคปลาย แต่ว่าไม่สามารถสอบปกป้องได้ทัน ก็มาลงทะเบียนภาคพิเศษ แล้วก็สอบปกป้อง 31 ตุลาได้อีกช็อตหนึ่งค่ะนะคะ นี่คือตารางคร่าวๆนะคะ ให้เรารู้ในใจว่าเราต้องบริหารเวลาอย่างไร เพราะการศึกษาค้นคว้าอิสระมันอิสระจริงๆค่ะ เพื่อฝึกให้นักศึกษามีวินัยนะคะ ในการทำงานได้ด้วยตัวเอง โดยที่มีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยง ดังนั้นเราต้องวางแผน วางไทม์ไลน์ของเราให้ดีๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเราจะมีกระบวนการวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนักศึกษาอาจจะใช้วิธีมากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่โดยทั่วไปนะคะนักศึกษาเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวิธีไม่ว่าจะเป็นการวิจัยแบบ quantitative คือเชิงปริมาณและ qualitative คือเชิงคุณภาพนะคะเพื่อเอาข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์แล้วก็ใช้เป็นข้อเสนอแนะในการตัดสินใจทางธุรกิจนะคะนักศึกษาก็เลือกเอาว่าจะใช้กระบวนวิธีแบบไหนนะคะแต่ทุกกระบวนวิธีนักศึกษาต้องผ่านการทบทวนวรรณกรรมการออกแบบการวิจัยนะคะแล้วมารวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเขียนข้อสรุปและรายการที่เราค้นพบมาเป็นข้อเสนอแนะนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามนักศึกษาลองเลือกดูนะคะนะบางคนอาจจะมีวิธีมากกว่านี้อีกนะคะอย่างเช่นการเงินอาจจะวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเดียวที่เป็นข้อมูลด้านทุติยภูมิอันนี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้นะคะในแง่ของการทบทวนวรรณกรรมซึ่งอาจารย์ได้บอกแล้วนักศึกษาทุกคนต้องทำเรื่องนี้นะคะทบทวนแนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่มีหรืองานเชิงวิชาการที่มีอยู่แล้วนะคะสามารถใช้ข้อมูลต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้เรายกระดับเป็นฐานข้อมูลออนไลน์อาจารย์ได้ยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าฐานข้อมูลออนไลน์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นนะใช้ ข้อมูลทางเว็บไซต์นะคะการจัดอันดับ Moody นะ Standard and Poor Set Smart นะคะแล้วก็ ThaiLIS ค่ะอันนี้เป็นฐานสำคัญนะคะเดี๋ยวจะมีโชว์หน้าเว็บไซต์ให้ดูนะคะเพราะเป็นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระของบรรดามหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆในประเทศไทยที่น่าเชื่อถือนะคะถ้าเมืองนอกก็มี ProQuest ABI EBSCO นะคะพวกนี้นักศึกษาก็ไปค้นคว้าได้และรวมถึง Google Scholar.com ด้วยนะคะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ให้นักศึกษาดูนะคะว่ามีฐานข้อมูลวิชาการด้วยอย่าง SciDex ฐานข้อมูลการวิจัยของแบงก์ต่างๆนะคะกสิกร SCB นะคะกรุงไทยพวกนี้ก็จะมีฐานข้อมูลการวิจัยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ThaiLIS ค่ะนะคะนักศึกษาไปสมัครเลยนะคะใช้บัตรประชาชนสมัครได้ค่ะนักศึกษาจะสามารถไปดาวน์โหลดนะคะเล่มตัวเล่มนะคะการศึกษาค้นคว้าอิสระและวิทยานิพนธ์ของบรรดามหาวิทยาลัยและสถาบันนะคะทั้งเอกชนราชการนะคะรัฐวิสาหกิจต่างๆดาวน์โหลดตัวเล่มมาได้เลยนะคะนั่นคือได้ทั้ง5บทและภาคผนวกนะคะเพียงแต่ต้องอาศัยบัตรประชาชนในการสมัครหรือนะคะสามารถมาเข้าฐานข้อมูลของ ห้องสมุดมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้ค่ะก็สามารถเข้าสู่ ThaiLIS ได้เหมือนกันนะคะแนะนำไว้เลยนะคะ tdc.thailist.or.th ค่ะ นะคะเป็นฐานข้อมูลสำคัญในการทบทวนวรรณกรรมสิ่งที่จะแนะนำคือนักศึกษาต้องทบทวนวรรณกรรมในช่วงก่อนระหว่างก่อนเสนอหัวข้อและระหว่างการทำวิจัยและภายหลังการทำวิจัยด้วยค่ะดังนั้นนี่เป็นทักษะที่สำคัญนะคะในการค้นคว้าหาข้อมูลในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคดิจิทัลเราก็สะดวกมากขึ้นที่สามารถค้นคว้าผ่านหน้าจอ คอมพิวเตอร์ของเราได้นะ มาที่ขั้นตอนการศึกษาค้นคว้าอิสระบ้างนะคะนักศึกษาต้องทำการเสนอหัวข้อค่ะเดี๋ยวอาจารย์นี้จะมีแบบฟอร์มในการเสนอหัวข้อนะคะและหลังจากนั้นก็ทำการศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะพอศึกษาค้นคว้าอิสระเสร็จปุ๊บนักศึกษาก็จะทำเป็นรูปเล่มนะคะที่มี5บทบวกภาคผนวกนะคะแล้วก็สามารถติดต่อสำนักบัณฑิตได้ในการส่งรูปเล่มนะคะรูปเล่มก็ต้องมีการตรวจสอบรูปแบบให้เรียบร้อยซึ่งอาจารย์นี้ให้ลิงก์ไว้ด้วยนะคะในการตรวจสอบรูปแบบถ้าเกิดรูปเล่มเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะให้ทั้งลิงก์ให้ทั้ง QR code ไว้เลยนะคะซึ่งกระบวนการศึกษาค้นคว้าอิสระนักศึกษาต้องส่งสุดท้ายเป็นเล่มค่ะที่มีรูปแบบตามแบบที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะเราก็มีการตรวจรูปแบบด้วยนะคะแล้วมีบทคัดย่อนะคะซึ่งผ่านความเห็นชอบของอาจารย์ที่ปรึกษานะคะสาขาวิชาวิทยาการจัดการนะคะและบทคัดย่อนี้ผ่านไปได้ถึงระดับสภาวิชาการมหาวิทยาลัยเลยนะคะทุกคนต้องผ่านความเห็นชอบตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถนะคะ ถือว่าเป็นเรียกว่าผ่านหมุดหมายตัวนี้ไปได้นะคะดังนั้นต้องผ่านการตรวจสอบนะคะทั้งในแง่ของคณะกรรมการบัณฑิตนะคะประจำสาขาวิชานะคะคณะกรรมการต้องรับรองให้นักศึกษาเพื่อจะถือว่าเป็นรูปเล่มที่รับรองแล้วนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะอย่าลืมนะคะนักศึกษาต้องติดต่อทั้งสาขาวิชาทั้งสำนักบัณฑิตด้วยนะคะในแต่ละขั้นตอนต่างๆนะคะสามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ค่ะนะคะพวกนี้จะมีขั้นตอนให้โดยละเอียดค่ะ นะคะ แล้วก็แบบฟอร์มต่างๆนะคะอันนี้เป็นวิทยานิพนธ์ค่ะนะคะมีแบบฟอร์มอยู่เช่นเดียวกันอาจารย์นี้ให้ลิงก์ไว้นะคะแล้วถ้าเป็น IS คือตรงนี้ค่ะนะคะแบบฟอร์มค่ะในช่วงขั้นตอนแรกที่นักศึกษาเข้ามาสู่ชุดวิชานี้สิ่งที่ต้องทำนะคะคือทบทวนวรรณกรรมแล้วหลังจากนั้นเริ่มหาหัวข้อที่เราสนใจนะคะแล้วก็ทำแบบขออนุมัติทำการศึกษาค้นคว้าอิสระค่ะเพื่อระบุหัวข้อที่เราสนใจแบบเสนอโครงร่างการศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะบสข001และบสข002ค่ะแล้วส่งมานะคะที่สาขาวิชาส่งมาที่หลักสูตรนะคะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะเพื่อทำการเสนอเข้าสู่กรรมการหลักสูตรก่อนนะคะเพื่อพิจารณาดูว่าหัวข้อของนักศึกษาเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะในการทำศึกษาค้นคว้าอิสระแค่ไหนและรวมถึงแต่งตั้งอาจารย์ที่ปรึกษาให้นักศึกษานะคะว่านักศึกษาจะมีพี่เลี้ยงไปตลอดในการทำค่ะ นะคะถ้ามีการต้องเปลี่ยนปรับปรุงนะคะนักศึกษาก็ส่งบสข003ค่ะ นะคะแล้วในระหว่างการทำนักศึกษาสามารถรายงานผลการศึกษานะคะบสข004แล้วก็เมื่อไหร่ที่พร้อมนะคะก็คือมี5บทบวกภาคผนวกนะคะมีรูปเล่มเรียบร้อยนะคะขอสอบนะคะศึกษาค้นคว้าอิสระก็มีแบบฟอร์มให้นะคะแล้วก็รวมถึงขอเสนอใช้ทรัพยากรในการสอบนะคะซึ่งทั้งหมดแบบฟอร์มมีลิงก์อยู่แล้วนะคะนักศึกษาเข้าไปค้นได้นะคะอยู่ใน กลุ่มของสำนักบัณฑิตนะคะในลิงก์ของ www.stou.ac.th ค่ะแล้วลิงก์เข้าไปที่สำนักบัณฑิตนะคะเขาจะมีแบบฟอร์มให้ทั้งหมดนะคะไม่ต้องไปขอรุ่นพี่ไม่ต้องไปขอเพื่อนค่ะนะคะขอเอาแบบฟอร์มตัวจริงไปได้เลยนะคะแล้วเราก็กรอกนะคะเพื่อส่งมาค่ะนี่เป็นแบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้าอิสระค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะนี่คือบสข001ค่ะนะคะนักศึกษาก็ทำการอนุมัตินะคะมาว่าขออนุมัติศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะแล้วก็โดยพร้อมกับโครงร่างนะคะแบบเสนอโครงร่างบสข002คือแบบนี้นะคะนักศึกษากรอกมาเลยค่ะนะคะซึ่งอันนี้บางทีมันจะเกิน1หน้าค่ะนะคะมันจะ2หน้า3หน้า4หน้านะคะก็แล้วแต่ที่นักศึกษาทบทวนวรรณกรรมมานะคะแล้วก็มี format ของการเสนอหัวข้อนะคะแล้วก็ทางในแง่ของหลักสูตรนะคะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะกรรมการหลักสูตรก็จะพิจารณาว่าหัวข้อนักศึกษามีความเป็นไปได้หรือไม่ใครควรจะเป็นพี่เลี้ยงให้นักศึกษาตลอด1ภาคการศึกษาที่นักศึกษาทำการศึกษาค้นคว้าอิสระเนี่ยแหละค่ะนักศึกษาก็จะได้ทราบว่าใครจะเป็นพี่เลี้ยงและต้องปรับปรุงหรือไม่ นะคะ นะดังนั้นในตัวบสข02จะมีคำอธิบายอยู่ค่ะว่านักศึกษาต้องกรอกอะไรแล้วจริงๆแล้วนักศึกษาผ่านนะคะชุดวิชาการวิจัยธุรกิจมาแล้วจะได้ทำข้อเสนอมาแล้วนะคะดังนั้นก็สามารถเอาข้อเสนอนั้นแหละค่ะมาปรับปรุงได้ นะคะ แล้วก็ถ้ามีการปรับปรุงโครงร่างนักศึกษาก็ส่งมาในรูปแบบของบสข003มาได้นะคะ ดังนั้นส่วนประกอบนะคะถ้าเมื่อไหร่นักศึกษาจะขอสอบปกป้องนักศึกษาต้องมีส่วนประกอบทั้งหมดนี้นะคะซึ่งในนี้มันจะมีแบบฟอร์มมี template มีรูปแบบของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอยู่แล้วนักศึกษาสามารถทำได้ตามรูปแบบตาม template ของมหาวิทยาลัยเลยนะคะเพราะอย่าลืมนะคะแบบที่อาจารย์เนบอกไว้นะคะสุดท้ายหลังสอบปกป้องนักศึกษาจะถูกผ่านการตรวจรูปแบบนะคะดังนั้นทำให้ถูกเลยค่ะนะคะต้องมีทั้งหมด5บทนะคะบรรณานุกรมต้องมีในรูปแบบนะ APA นะคะที่ถูกต้องนะคะ นะแล้วก็มีภาคผนวกที่มีตัวอย่างแบบสอบถามการตรวจ IOC นะคะการตรวจ Cronbach Alpha นะคะหรือแบบรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะคะให้เรียบร้อยนะ นี่คือส่วนประกอบซึ่งทั้งหมดไปดาวน์โหลดได้ค่ะนะคะสำนักบัณฑิตมีตัว template ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูนะคะจัด template ให้ถูกต้องนะ สำหรับจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์อาจารย์เนพูดไปเมื่อกี้แป๊บๆนะ <laughs> มันคืออะไรนะมันคือนะคะการศึกษาว่าสิ่งที่เราไปทำไปเก็บข้อมูลนะคะถูกต้องตามจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์หรือเปล่าไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ให้ข้อมูลหรือกลุ่มตัวอย่างค่ะดังนั้นจะมีคณะกรรมการมาพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะสำหรับ IS เรายังไม่ได้บังคับว่าต้องผ่านจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะคะแต่สำหรับ thesis นะคะหรือวิทยานิพนธ์หรือวพ.นะคะนักศึกษาจำเป็นต้องเผื่อเวลาในการขอรับรองการพิจารณาจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะคะซึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณเผื่อได้เลยนะคะ 1-3 เดือนนะอันนี้ต้องมีการเผื่อเวลาไว้ในไทม์ไลน์ของเราด้วย นะคะสำหรับ IS ถ้าอยากจะขอนะคะก็เป็นเรื่องดีค่ะเพราะบางอย่างถ้า IS ที่เรามีการวิจัยแบบที่อาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับผู้คนอย่างเช่นไปวิจัยในโรงพยาบาลซึ่งสถานที่ประกอบการหรือโรงพยาบาลเขาอาจจะรู้สึกว่าอยากให้ผ่านตัวนี้นะคะเขาถึงจะส่งคนมาให้เราสัมภาษณ์ได้หรือมาให้ข้อมูลกับเราได้เราก็มาผ่านได้ค่ะที่มหาวิทยาลัยนะคะมีคณะกรรมการพิจารณาจริยธรรมวิจัยในมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะคะส่งที่มหาวิทยาลัยเราก็ได้นะคะไปติดต่อได้เลยนะคะนะเรามีศูนย์ในการพิจารณาเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะ อย่างนี้อาจารย์นี้ให้เพิ่มเติมค่ะเว็บไซต์ที่ควรรู้นะคะแน่นอนค่ะเว็บไซต์ที่นักศึกษาต้องไม่พลาดนะคะในการทำศึกษาค้นคว้าอิสระเว็บไซต์นั้นคือเว็บไซต์ห้องสมุดของมสธ.เราเนี่ยแหละค่ะนักศึกษาสามารถนะคะไปเป็นสมาชิกห้องสมุดสามารถ เรียนรู้นะคะวิธีการใช้ library.stou.ac.th จากนอกมหาวิทยาลัยได้ค่ะโดยผ่าน VPN ค่ะ Virtual Private Network นะคะเพื่อเข้ามาเปรียบเสมือนเรานั่งค้นคว้าข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของห้องสมุดเลยทีเดียวนะคะสามารถเชื่อมโยงต่อมาได้นะคะศึกษาวิธีการใช้ได้ซึ่งทำให้นักศึกษาสามารถเข้า ProQuest ได้ซึ่งเป็นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์และ IS ของต่างประเทศ ThaiLIS ได้ซึ่งเป็นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์และ IS ของ นักวิชาการไทยนะคะ แล้วก็นักศึกษาอย่าลืมนะคะ ศึกษารูปแบบการจัดพิมพ์รูปเล่มได้นะคะมีคู่มือให้ด้วยนะคะแล้วก็กรณีที่นักศึกษาจะเผยแพร่นะคะก็มีคู่มือการเผยแพร่ให้ด้วยนะคะสิ่งนี้อาจารย์แนะนำนะคะถึงแม้ว่า IS ปัจจุบันเรายังไม่มีข้อบังคับว่านักศึกษาต้องเผยแพร่แตกต่างจากไม่เหมือนวพนะคะแต่อย่างไรก็ดีการเผยแพร่ก็ทำให้ผลงานนักศึกษามีถูกนำเอาไปใช้ประโยชน์ค่ะนะคะแล้วเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวนักศึกษาเองกรณีที่อยากจะไปต่อยอดนะคะการศึกษาด้านวิชาการเพิ่มเติมในระดับปริญญาเอกนะคะหรือระดับภายหลังปริญญาโทก็ตามนะคะก็สามารถเอาตัวนี้ไปอ้างอิงได้นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับ อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็สถาบันนะคะมหาวิทยาลัยเองด้วยนะคะเพราะว่าได้มีผลงานวิชาการของนักศึกษาถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระค่ะนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะนอกจากอาจารย์เนจะมาแนะนำขั้นตอนแบบฟอร์มที่ใช้เว็บไซต์ที่ควรใช้แล้วนะคะ เรายังมีวิดีโอใน e-learning ค่ะเพื่อแนะนำนักศึกษาว่านักศึกษาจะทำหัวข้ออะไรได้บ้างในศาสตร์ต่างๆดังนั้นถ้านักศึกษามีศาสตร์อยู่ในใจแล้วอย่างเช่นนะคะสนใจด้านการตลาดนะแอบ <laughs> ด้านการตลาดนิดนึงนะคะเพราะอาจารย์เนอยู่ในด้านการตลาดนะคะก็เข้าไปที่คลิปวิดีโอที่เป็นชุดการศึกษาค้นคว้าอิสระด้านการตลาดได้เลยนะคะหรือด้าน HR ด้านการเงินเราก็มีคลิปวิดีโอแยกไว้นักศึกษาเข้าไปดูได้ค่ะว่าหัวข้อไหนที่นักศึกษาควรจะทำได้บ้างมีการผิดพลาดมีปัญหาอะไร นะคะ ข้อควรระวังอะไรนะคะ อาจารย์แต่ละท่านทำคลิปวิดีโอใน e-learning เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ค่ะนะคะ นักศึกษาที่ทำวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ เรามีวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ SPSS ให้นักศึกษาไว้ด้วยนะคะ อยู่ในคลิป e-learning นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมดูลต่างๆนะคะ6 7 8 9 นะคะ เป็นโมดูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นักศึกษาต้องใช้ในการทำศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะ เข้าไปดูใน e-learning ได้เลย ชุดวิชานี้เป็นการศึกษาค้นคว้าอิสระ ดังนั้นนักศึกษาไม่จำเป็นต้องทำข้อสอบนะคะ แต่สิ่งที่นักศึกษาต้องทำคือต้องศึกษาค้นคว้าอิสระได้ด้วยตัวเองนะคะนำวิชาการทฤษฎีแนวคิดต่างๆ ที่นักศึกษาสนใจในศาสตร์ที่คิดว่าเป็นศาสตร์ที่เราสนใจเอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็ส่งเป็นรูปเล่มนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นการสอบที่นักศึกษาต้องใช้คือสอบปกป้องค่ะ นะคะ ในระหว่างที่นักศึกษาทำการศึกษาค้นคว้าอิสระนะคะ อย่าลืมค่ะหมั่นติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาเป็นระยะระยะเพื่อขอคำแนะนำนะคะ นอกจากการค้นคว้าด้วยตัวเองแล้ว อาจารย์ที่ปรึกษาของนักศึกษาก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีค่ะ ที่ทำให้การศึกษาค้นคว้าอิสระของนักศึกษาสามารถเป็นไปได้อย่างประสบความสำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ แล้วก็ทำให้นักศึกษาประสบความสำเร็จในการเข้ารับปริญญาเป็นมหาบัณฑิตได้ตามเวลาค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ขอให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จกับการศึกษาชุดวิชานี้นะคะ